ข้อ 10 ข้อ 10 ก็เป็นการถามเหมือนเดิมว่าต่อเนื่องที่ x เท่ากับลบ1แล้วก็ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ1ไหม แต่มันจะแปลกๆตรงที่ fx มันเริ่มมีรูทเริ่มมีอะไรมาเกี่ยวข้องแล้วก็คือจะยุ่งยากขึ้น งั้นพี่เช็คอันนี้ก่อนนะ คือถ้าให้วาดกราฟอะตายกราฟรูทอะคือพี่ก็ไม่รู้ว่าวาดยังไงอะต้องใช้นิยามในการคิดนะ งั้นพี่เช็คก่อนนะว่ามันต่อเนื่องที่ x เท่ากับลบ1ไหม ต้องกี่เงื่อนไขนะ 3 อันก็ f ลบ1ลบ1ทางบวกลบ1ทางลบต้องเท่ากันหมด f ลบ1ต้องเท่ากับลิมิต x เข้าใกล้ลบ1ทางบวก แล้วก็ลิมิต x เข้าใกล้ลบ1ทางลบ ข้อนี้พี่เปลี่ยนกลับเป็น fx เพราะว่าที่โจทย์เป็นฟังก์ชัน f แต่เมื่อกี้เป็นฟังก์ชัน h งั้นอันแรกก่อนนะ f ลบ1หมายความว่าที่ x เท่ากับลบ1เลย แล้วก็ไปเลือกเงื่อนไข fx ตัวนี้นะ ที่ x เท่ากับลบ1พี่เลื่อนนะเลื่อนนะ ที่ x เป็นลบ1ตรงกับอันไหนนะ แล้วก็ไปแทนเงื่อนไขลบ1น้อยกว่าเลยอ๋อ มันมีเท่ากับนี่ใช่ไหมแสดงว่าอยู่อันบนเลย เพราะว่าลบ1เท่ากับลบ1ดังนั้น fx ใช้ก้อนบนได้เลย ใช้ก้อนนี้ได้เลย แสดงว่า fx ได้ใครนะลบ3ส่วน2แล้ว f ลบ1อะก็ตอบลบ3ส่วน2เหมือนกัน เพราะว่าด้านขวาไม่มีผลกับค่า x ดังนั้น f ลบ1ก็เลยได้ลบ3ส่วน2เหมือนกัน งั้นพี่ขอเลื่อนไปเขียนก่อนนะ ได้ลบ3ส่วน2ถัดไปยังไงต่อนะ เป็นลบ1ทางบวก อันนี้พี่ขอลบหมดเลยนะ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะใช้พื้นที่ ถัดมาเป็นลิมิต x เข้าใกล้ลบ1ทางบวก ก็อย่างที่พี่บอกว่าทางบวกทางลบต้องมีผลแหละ เพราะว่า fx มันมีหลายเงื่อนไข พี่ก็ไปดูที่เส้นจำนวนเนาะลบ1เป็นตัวตั้ง แล้วก็ถ้าลบ1ทางบวกต้องทำไมกับลบ1นะ มากกว่าอยู่ฝั่งนี้ เราก็เอาลบ1เป็นตัวตั้ง ขอเป็นเขียนประมาณแล้วกันนะลบ1เป็นตัวตั้ง พอมันมากกว่าลบ1นิดนึงก็ต้องเพิ่มไป 0.1 พอเพิ่มไป 0.1 ได้ใครลบ 0.9 เราก็ต้องเอาลบ 0.9 ไปเลือกเงื่อนไขว่ามันตรงกับอันไหน อันบนไหมลบ 0.9 น้อยกว่าลบ 1ไม่ใช่ เพราะว่ามันจะต้องมากกว่าทันไหมแต่ตรงกับอันไหน อันกลาง เนี่ยลบ 0.9 มากกว่าลบ 1 แต่น้อยกว่า 1 fx ต้องใช้ก้อนกลาง พี่เขียนต่อนะ เพราะฉะนั้นถ้า fx ใช้ก้อนกลางมันจะเป็น 2x กำลัง2บวก x แล้วก็ลบใครนะ ลบ 1 พี่เลื่อนนะเลื่อนนะ เราจะได้เป็น 2x กำลัง2บวก x แล้วก็ลบ 1 ข้างล่างอ่ะ2ส่วนเป็น2คูณกับ x บวก 1 ทีนี้มันจะต้องเป็นการแทนค่า x แล้วเพราะว่าเราเลือกเงื่อนไขมาแล้ว เวลาแทนก็แทนแค่ลบ1งั้นพี่เขียนเลยนะ พอแทนลบ1เข้าไปลบ1กำลัง2ก็ได้1 1มาคูณ2ก็เป็น2แล้วก็ตัวนี้เป็นลบ1แล้วก็ไปลบ1อีกทีหนึ่งข้างบนได้ใครนะ ได้0ข้างล่างอ่ะ พอแทน x เป็นลบ1ลบ1บวก1ได้0 0คูณ2ก็0เหมือนกันอ้าวแล้วยังไงต่อ มันก็วนมาเรื่องลิมิตเหมือนเดิมอะที่ว่าเป็น0ส่วน0มันแก้ได้3แบบ ใช่ไหมแก้ได้3แบบก็มีอะไรบ้างนะ แยกตัวประกอบ conjugate โลบิตาล diff บน diff ล่าง แต่พี่อยากให้ลองแยกตัวประกอบนะ เพราะว่าด้านล่างมันแยกมาแล้วไง งั้นพี่ใช้แยกตัวประกอบนะ คือเอาง่ายๆว่าถ้าไม่ได้เรื่องลิมิตอ่ะ อันนี้ก็ไม่ได้แบบเหมือนถ้าเราไปเรียนมหาลัยนะ อย่างพี่เรียนที่วิทย์วาลาดกระบังมาไง มันจะมีแคลคูลัส4ตัว ถ้าตกตั้งแต่แคล1อ่ะ ตัวอื่นไปไม่ได้เลย เพื่อนพี่ไงเรียน7ปี 7ปี เพราะว่าถ้าตกตั้งแต่แคล1เขาไม่ให้ไปแคล2และถ้าไม่ผ่านแคล2ไม่ให้ไปแคล3
แค่2 ปีจะเท่านายก
ฮะ <laughs> โอเค ตามนั้น ใช่ใช่แบบมันจะเป็นแบบวิชาแบบเขาค่อนข้างเคร่งไงแทน x เป็นแยกตัวประกอบเนาะทีนี้ด้านบนก็มันเป็น 2x กำลัง2เราก็ต้องไปแยก 2x กับ x ข้างล่างเหมือนเดิม2คูณ x บวก1ข้างบนต้องแยกได้ใครนะ บวก1กับลบ1ก็ถ้าที่พี่เช็คก็ลองเอาไกลกับไกลบวกกับใกล้กับใกล้เนาะแล้วก็มันจะได้ตัวตรงกลางพอดี แล้วใครตัดกันได้ เฮ้ย แป๊บนึงนะ พี่ใส่เครื่องหมายผิด มันจะต้องเป็น-1กับบวก1อย่างนี้เดี๋ยวพี่บอกวิธีเช็ค วิธีเช็คคือแบบนี้ เราเอาตัวไกลคูณกัน 2x กับ1ได้ใครนะ ได้ 2x แล้วก็ไปบวกกับตัวใกล้คูณกันลบ1กับ x ได้ใคร ลบ x ป่ะบวกกันได้ใครนะ 2x กับลบ 1x เหลือ บวก x พอดีเห็นป่ะมันได้ตรงกลางพอดีแสดงว่าแยกได้อย่างเงี้ยคือแยกถูกแต่เมื่อกี้น่าจะได้ลบ x มั้งก็เลยผิด ทันไหมทันไหม แล้วใครตัดกันได้ x บวก1แล้วก็แทนค่า x กลับไปเป็นลบ1ได้เลย ทีนี้พอเราแทน x เป็นลบ1มันก็จะกลายเป็นลบ1ไปคูณกับลบไปคูณกับเลข2ก็เหลือลบ2แล้วก็ลบ1ก้อนนี้นะแล้วก็หารด้วยใครนะ หารด้วย2มันก็จะได้ลบ3ส่วน2เหมือนเดิม แล้วก็ นั่นแหละเนี่ยตอบเนี่ยลบ3ส่วน2ทีนี้เท่ากันกี่อันแล้ว2อันขาดอันสุดท้าย อันที่3อันที่3เป็นลบ1ทางไหนนะ ทางลบเดี๋ยวพี่ลบอันนี้ก่อนนะ ลบ1ทางลบ ค่าต้องทำไมกับลบ1นะ น้อยกว่าลบ1ใช่ไหมเราก็เอาลบ1เป็นตัวตั้งมันต้องอยู่ด้านซ้าย อยู่อย่างนี้ มันต้องอยู่ด้านซ้ายถ้าน้อยกว่าลบ1ก็เอาลบ1ไปลบ 0.1 มันจะได้ใครนะ ลบ 1.1 และเราก็เอาลบ 1.1 ไปเลือกเงื่อนไขว่าได้อันไหน ขอเลื่อนดูก่อนนะ ลบ 1.1 อันแรกได้ไหม แทน x เป็นลบ 1.1 เข้าไป ได้เพราะว่ามันน้อยกว่าลบ1พอดีเพราะฉะนั้น fx ใช้ก้อนนี้เลยลบ3ส่วน2นะ ดังนั้นก้อนนี้นะพี่เขียนแยกตรงนี้แล้วกัน เราก็จะได้ลิมิต x เข้าใกล้ลบ1ทางลบและ fx เมื่อกี้ได้ใครนะ ลบ3ส่วน2และอย่างที่พี่บอกว่าถ้าเป็นลิมิตตัวเลขก็ตอบตัวเลขได้เลยเราก็จะได้ลบอะไรนั่นเอง ลบ3ส่วน2สรุปว่า3อันนี้ทำไมกันหมด เท่ากันหมดเนี่ยเท่ากันหมด เพราะฉะนั้นเราก็เลยตอบว่ามันต่อเนื่องที่ x เท่ากับลบ1แสดงว่ากอไก่นี่ถูก ต่อเนื่องที่ x เท่ากับลบ1ขาดข้อไหน ขอไข่ ฮะ คาดว่าจะถูก อันนี้พี่ขอย้ายที่มันนะเพราะว่า จะได้เลื่อนดูโจทย์ง่ายๆหน่อย อันนี้ลบทิ้งหมดเลย อย่างข้อขอไข่เป็นการเช็คว่ายังไงนะ ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ1หรือเปล่า ก็กี่เงื่อนไขนะ 3 ก็เป็น f1 1 ทางบวกแล้วก็1ทางลบ ต้องเท่ากัน อันแรกก่อน f1 f1 นี่คือ x เป็นใครนะ x เป็น 1 เราก็ดูเลยว่าเงื่อนไขไหนที่ x เป็น 1 ก็เลือก fx มาใช้ x เป็น 1 อันแรกไหม ไม่ใช่ เพราะ 1 มันต้องเยอะกว่าลบ1อันกลางใช่ไหม ใช่ เพราะว่ามีเท่ากับไง 1 เท่ากับ 1 แสดงว่า fx ใช้อันกลาง อันกลางก็เป็น 2x กำลัง2บวก x ลบ1ข้างล่างก็หารด้วยใครนะ2คูณ x บวก1แสดงว่าถ้าเราอยากได้ f1 เนี่ย ตรงตำแหน่ง x ทุกตัวเลย แทนเป็นเลข1ให้หมด มันก็คือการแทนค่าฟังก์ชัน 1กำลัง2ก็ได้1คูณ2ก็เป็น2แล้วก็ไปบวก1ลบ1เห็นไหม แล้วก็ด้านล่างมันก็จะได้2คูณกับ1บวก1 1กับลบ1ก็หลังก็ตัดกันข้างบนเหลือ2ข้างล่างก็เป็น2คูณ2ป่ะใช่ไหมแล้วมันก็ตัดกันก็เหลือ1ส่วน2เพราะฉะนั้น f1 ได้1ส่วน2ถัดไป1ทางบวกขอเขียนโจทย์ไว้ก่อนต้องเป็นการเลือกเงื่อนไขแล้ว1ทางบวกนี่คือมากกว่า1เนาะพี่เขียนตรงนี้แล้วกัน ถ้าตำแหน่งที่มากกว่า1ก็คือมันอยู่ด้านขวาของ1คือมากกว่า1นิดนึงเนาะก็ต้องใช้ห่าง 0.1 เราก็จะได้ x ประมาณใครนะ 1.1 ก็เอา 0.1 เข้าไปบวกเราก็เอา 1.1 ไปเลือกเงื่อนไขว่าอยู่อันไหน 1.1 อันบนไม่ใช่แน่ๆเพราะว่ามันต้องน้อยกว่าลบ1อันที่2ได้ไหม 1.1 ไม่ได้เพราะ 1.1 มันต้องเยอะกว่า1ต้องอันล่าง ต้องอันนี้เพราะว่า 1.1 มากกว่า1แสดงว่าใช้อันล่างอันล่าง fx ก็จะเป็น1ลบ root x ส่วนด้วย1ลบ x เป็น1ลบ root x ส่วนด้วย1ลบ x แล้วก็เวลาแทนค่าแทนเลข1เข้าไปถูกไหมพอเราแทนค่าไปใน root นะมันก็จะเป็น root 1ได้ใครนะได้1มันก็จะกลายเป็น1ลบ1ข้างล่างก็1ลบ1ได้ใครอยู่ดี0 0 0ก็ต้องไปแก้ต่อจะใช้ diff ก็ได้แต่ว่าพี่จะใช้ conjugate แล้วกัน ได้ใช้แบบไหนก็ได้นะแต่ว่าพี่ขอใช้ conjugate เพราะว่ามันติด root มันติด root พี่ลอกโจทย์มาก่อนนะ ลิมิต x เข้าใกล้1บวก แล้วก็เป็น1ลบ root x กับ1ลบ x ทีนี้เวลา conjugate อะเราจะต้องดูก้อนที่ติด root เป็นหลักบนหรือล่างติด root ด้านบน เพราะฉะนั้นต้องคูณด้วยก้อนด้านบนแต่กลับเครื่องหมายเป็นบวกเห็นไหมดูตัวที่ติด root เป็นหลัก แสดงว่าเวลาคูณต้องคูณด้วยใครนะ1บวก root x กับ1บวก root x คูณเข้าไปทั้งคู่ แล้วด้านบนได้ใคร หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังก็จะกลายเป็นผลต่างกำลังสอง เราก็มองเป็นหน้ากำลังสองคือ1กำลังสองหลังคือ root x นะทั้งก้อน ก็ลบหลังกำลังสอง ตัวแรกได้1ข้างหลังก็เหลือ x เฉยๆ ก็กลายเป็น1ลบอะไร1ลบ x อันนี้คือด้านบน แล้วด้านบนที่เป็น1ลบ x ด้านล่างก็มี1ลบ x คูณอยู่ แสดงว่ามันตัดกันได้ ก้อนนี้กับก้อนนี้ เพราะฉะนั้นด้านบนต้องเหลือ1นะ เพราะว่ามันโดนตัดหมดแล้ว ด้านบนนะเหลือ1นะ ด้านล่างเหลือใคร1บวก root x แล้วแทนค่ากลับเข้าไป จะดิฟก็ได้เหมือนกัน แทน x เป็นใครนะ เป็น1เราจะได้เป็น1ส่วน1บวก root 1 root 1ก็คือ1มันจะได้1ส่วน2ก็2อันแล้วเท่ากัน อันสุดท้าย ก้อนนี้นะ ขอลากมาอย่างนี้นะ ลิมิต x เข้าใกล้1ทางลบ1ทางลบนี่คือทำไมกว่า1น้อยกว่า1เดี๋ยวนะ น้อยกว่า1นี่คือต้องอยู่ซ้ายของ1ถ้าน้อยกว่า1นี่คือเอา1ไปลบ 0.1 มันจะประมาณ 0.9 เราก็เอาค่า x ที่ประมาณ 0.9 ไปเลือกเงื่อนไข อันบนได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่า 0.9 เป็นค่าบวกต้องอันไหน อันที่2 0.9 อ่ะมันอยู่ระหว่างลบ1กับ1ก็คือใช้อันที่2เพราะฉะนั้น fx ใช้อันที่2ก้อนนี้ เนาะงั้นพี่เขียนก้อนนี้มาเลยนะ fx ใช้อันที่2มันก็จะเป็น 2x กำลัง2บวก x ลบ1แล้วก็หารด้วยใครนะ2คูณกับ x บวก1เวลาทำเรื่องลิมิตทำยังไงก่อน ขั้นตอนแรก แทนก่อนต้องแทนก่อนนะต้องแทนค่าก่อน พอเราแทนค่าก็ไปแทน x เป็น1ป่ะ1กำลัง2ก็ได้1คูณ2ก็เป็น2แล้วก็แทน x เป็น1เข้าไปก็จะกลายเป็นบวก1ลบ1ข้างล่างก็แทน x เป็น1ก็จะกลายเป็น2คูณ2ตัวนี้ก็ตัดกันเหลือใครนะ2ส่วน4ก็คือ1ส่วน2สรุปว่าทำไมกันหมดเลย เท่ากันหมดเลย ถ้าเท่ากันหมดก็ตอบว่าต่อเนื่องที่ x เท่ากับใครนะ เท่ากับ1ก็ถูกทั้งคู่ ตอบข้อไหน ข้อ1เดี๋ยวใครยังจดไม่เสร็จจดไปก่อนนะจดไปก่อนนะ